ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา ใช้ในการเปรียบเปรยถึงคนที่ใฝ่ดี จะมีความสุขความเจริญ ส่วนคนที่ใฝ่ชั่ว จะได้รับความลำบากยากเข็ญนะครับ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา เป็นคำสอนของคนโบราณในเรื่องการประพฤติปฏิบัติตน รักดีย่อมจะได้ดี ชีวิตเจอแต่สิ่งที่ดีๆ รักชั่วก็ย่อมจะพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี เพียงแต่ก็ต้องแยกแยะให้ออกว่าสิ่งดีนั้นคืออะไร อย่างบางคนจะมองว่าความร่ำรวยการประสบความสำเร็จนั้นเป็นเรื่องดี แต่ไม่รู้จักแยกแยะว่าความรวยนั้นมีที่มาอย่างไรบ้าง แม้จะร่ำรวยเพราะเบียดเบียนคนอื่นก็ย่อมรับนับถือ ขอแค่ให้รวยแบบนี้ก็ถือว่าไม่ถูกต้อง หากยึดแนวทางนี้ก็ย่อมจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนในภายหลังนะครับ ที่มาของสำนวนรักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสานั้น คำว่าจั่วในสำนวนนี้หมายถึง จั่วของบ้านเรือนไทย มีลักษณะเป็นแผงไม้ รูปสามเหลี่ยม ใช้ประกบปิดส่วนหัวและส่วนท้ายของหลังคา ซึ่งมีน้ำหนักเบา กว่าเสา ซึ่งเป็นไม้ท่อนยาวใหญ่ และมีน้ำหนักมาก ดังนั้นหามจั่วจึงสบายกว่าหามเสา จึงนิยมนำเอาสำนวนรักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา มาใช้ในการเปรียบเทียบถึงคนที่ใฝ่ดี จะมีความสุขความเจริญ ส่วนคนที่ใฝ่ชั่วจะได้รับความลำบากนั่นเอง รักหมายถึง มีใจผูกพันด้วยความห่วงใย เช่น พ่อแม่รักลูก รักชาติ รักชื่อเสียง มีใจผูกพันด้วยความเสน่หา มีใจผูกพันฉันชู้สาว เช่น ชายรักหญิง ชอบเช่น รักสนุก รักสงบ ดี หมายถึง มีลักษณะที่เป็นไปในทางที่ต้องการ น่าปรารถนา น่าพอใจ ใช้ในความหมายที่ตรงข้ามกับลักษณะบางอย่าง แล้วแต่กรณี คือ ตรงข้ามกับชั่ว เช่น คนดี ความดี ตรงข้ามกับร้าย เช่น โชคดี เคราะห์ดี หาม หมายถึง เอาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ห้อยกลางไม้ หรือวางบนเปลเป็นต้น แล้วช่วยกันหิ้วหรือยกไป ช่วยกันยกหัวและท้ายพาไป จั่ว หมายถึง เครื่องบนแห่งเรือนที่ปิดด้านสกัดหลังคาสำหรับกันลมและฝนแดดฝน มีรูปเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ชั่วหมายถึง เลว ทราม ร้าย ไม่ดี เพราะวางใจฝ่าฝืนศีลธรรม หรือจารีตประเพณีเป็นต้น เช่น คนชั่ว เสา หมายถึง ท่อนไม้สำหรับใช้เป็นหลักหรือเป็นเครื่องรับรอง สิ่งอื่น มีเรือนเป็นต้น เช่น เสาเรือน เสาโทรเลข เรียกสิ่งอื่นๆที่ใช้ในลักษณะเช่นนั้น ตัวอย่างการใช้งานสำนวนรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสานั้น ในประโยคนี้ หนึ่ง เขาเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน โตมาตอนนี้ก็ได้เป็นหมอที่เก่ง มีความสามารถต่างกับพี่ชายจริงๆ ที่ตอนเด็กๆเอาแต่เที่ยวเล่นหนีเรียนสุดท้ายก็เรียนไม่จบ ปัจจุบันเลยต้องเป็นกรรมกรแบกหาม เหมือนที่เขาว่ารักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสาแท้ๆนั่นเองครับ สอง สำนวนรักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา เป็นสำนวนหมายความว่า ผู้ที่ใฝ่ดี หมั่นศึกษาเล่าเรียน ก็จะมีความรู้ ได้ทำงานตำแหน่งสูง และมีความสุขความเจริญ ส่วนผู้ที่ขี้เกียจ เกียจค้าน จะต้องทำงานหนัก ได้รับความลำบากกาย เช่น เขาเป็นเด็กดี ขยันเรียน ตอนนี้ได้เป็นถึงทนาย และนายธนาคาร ต่างกับพี่ชายเอาแต่หนีเรียน เลยต้องมาเป็นกรรมกรแบกหาม รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสาแท้ๆนะครับ สาม คุณตาสอนฉันเสมอว่าให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพราะในอนาคตจะได้สบาย เหมือนสำนวนไทยที่ว่ารักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา สี่ คนเรา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะลูก อย่างที่โบราณท่านว่าไว้ ว่ารักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสานั่นเอง นี่ก็เป็นสำนวนสุภาษิตที่ว่ารักดีหามจัว รักชั่วหามเสา สามารถเปรียบเทียบได้กับคนปัจจุบัน ที่ชอบทำดีและชอบทำชั่วนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ